สบายดีพี่น้อง เจออาหารสั้นยอดแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่น สุดยอดหลายสุดยอดหลายพุ่น มาเลาะสวนฝนตก เจออาหารสั้นยอด โพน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  ว้าว สุดยอดของอาหารเลยพี่น้องเอ้ย นี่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  กำลังโผล่ขึ้นจากดินพี่น้องเอ้ย ป้าด เลาะแคมสวนผู้ดีเห็นหอมๆอยู่แม่นยังวะ เบิ่งเลยแม่นโอ้ย คุณ กำลังขึ้นพี่น้องไงพุ่นละ ป้าด ป้าด เบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุปกรณ์ก็บ่ได้ถืออย่างมาปะดิ โอ้ พี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอา ความคักสันใดพี่น้องเอ้ย พี่ มาเลาะสวนมาเลาะสวนอุปกรณ์บ่ถืออย่างมามาแต่จกดวงเดียว ปลูกต้นไม้ พาด พอน คัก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  เด็ดออกเลยเด็ดออกเลยเด็ดออกเลย นี่นี่ โอ้หอมหอมหอม กลิ่นหอม มันมันอันนั้นได้ละ มีบางอันมันบาง บางดอกมันออกก่อน มันมันมันจะ เอิ้นว่ามันมันมันเน่าแล้วจะมีกลิ่นหอมเห็ดอันนี้ มันเน่าแล้วจะมีกลิ่นหอม โอ้อยู่ฝั่งนั้น โอ้ฝั่งนั้นก็ยังมีอยู่พี่น้องเลย ลามออกไปฝั่งนั้นโคนปวกฝั่งนั้น โอเคโอเค เดี๋ยวซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวเก็บเห็ดกันหน่อยก่อนเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีก มาเขาอ้อมมาฟังนี่แล้วพี่น้องเลย ป้าด ข้ามหัวออกมาแล้ว ป้าดมันเป็นป่าพี่น้อง สุดยอดสุดยอดสุดยอดโหดโหด ป้าด สุดยอดอะไรสุดยอดอะไร อ่ะข้าพเจ้าจะเก็บ ให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่า บางทีหลายท่านก็ คิดฮอดบรรยากาศแบบนี้ บ่ได้มีง่ายๆเด้พี่น้องบรรยากาศแบบนี้ เอออุปกรณ์บ่ได้เอาหยังมามีแต่มีดต่อกิ่ง โอเค มาคนเดียวมาคนเดียวบุยบุยมือกล้อง ขอโทษหลายๆภาพอาจจะบ่ชัด จิ้มเลยจิ้มเลย นี่ สุดยอดสุดยอด จับดึงเลยก็ได้บัวโอ้ยดึงบ่ได้โคนมันพี่น้องจะควัดควัดควัดโคนมันนะนี่จิ้มเลยจิ้มเลยตามไปนี่ก่อนโอ้ยโอ้โคนมันจับเลยจับเลยโอ้กำลังงามๆโอ้เอาบอลงามๆเนี่ยพี่น้องมึงโอ้ขึ้นมาจากดินอ่านโอ้มีแมงไม้อยู่สุดยอดสุดยอดสุดยอดหลายสุดยอดหลายโอ้ถือว่าสุดยอดของอาหารชาวสวนเลยได้พี่น้องเลยนี่มีปวกขึ้นมานำโอ้สังเกตเห็นว่าบอลมันขึ้นมาเป็นอันนี้พี่น้องตัวนี้ออกมาจากจ่าวปวกเลยนั่น